สวัสดีครับเดียวกันครับจัดส่งระบายขอบคุณลูกค้ามากนะครับนี่ที่อุดหนุนที่เป็นรุ่นไอ้ Double Bell นะครับ VSR-10 แล้วก็ number รุ่น 204-1 นะฮะวันนี้จะมีเจาะนี้ด้วยนะครับที่สำหรับเข้ากลไกนะฮะอันนี้ผมจัดส่งให้นี่ก็แถมโปรโมชั่นเนาะพอต้อนรับปีใหม่ก็ลูกวี500นัดเข้า10แผ่นเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเนาะอันนี้เป็นตัวที่เราแกะโชว์นะก็คือ นะครับเราก็จะจัดส่งให้ไปตามนี้นะฮะนี่ในกล่องก็จะมีอะไรก็เปิดดูก่อนเนาะ แล้วผมก็จะเอานี่ loader เดี๋ยวทดสอบนะฮะ นี่เราจะเอากล้องมาใส่นะฮะพวกขากล้อง นะครับตรงนี้ ครับจะใส่ให้ไปเลย ครับ นี่ก็เดี๋ยว loader กันทดสอบกัน นะครับเราจะทดสอบให้เห็นเลยนะครับว่า โอเคหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ที่ตามคอนเซ็ปต์นะฮะ นะครับทีนี้ฮะ ส่วนใหญ่ก็จะดีเนาะไม่ค่อยมีปัญหาอันนี้คือออกรถปกติ นะครับ ครับก็จัดส่งให้นะครับ โอเคนะครับ loader อันนี้ก็ขากล้องเดี๋ยวผม ก่อน ครับจะใส่ตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองยิงดีกว่าเนาะ ทดสอบยิงว่าทำงานหรือเปล่านี่คือถ้าอย่างนี้คือล็อกนะฮะ ถ้าไปข้างหน้านี่ยิงได้นะครับ นี่ก็กดมาเลยนะครับเนาะเพื่อความสบายใจ ว่าทดสอบก่อนไปว่าทำงานปกตินะฮะ ไม่ได้เสียอะไรเนาะครับแล้วก็ทดสอบไปสักไม่กี่นัดนะสองนัด นะครับประมาณนี้นะฮะ เข้าได้ นะครับโอ้สวยงามมากนะเรื่องไม้ นะครับนะครับก็ไป นะครับ ยิงได้นะฮะ โอ้แรงนะครับ <laughs> สองนัดแล้วกัน ครับ โอเคนะฮะ เปล่า โอเคไม่มีแล้วเนาะโอเคนะฮะ กดออกมา หมดแล้วครับผม ครับเดี๋ยวก็จัดส่งให้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ เดี๋ยวเราก็แกะกล้องออกมานะฮะ ครับคลิปนี้ก็ยาวๆหน่อยนะครับเดี๋ยวอาจจะตัดต่อด้วยนะครับเพราะว่าจะให้เห็นว่าเรา ถอดประกอบตามนี้นะฮะกล้องก็คุณภาพก็ปกตินะครับ ส่องไปก็ไม่มีแตกไม่มีเสียหายนะฮะ กล้องดูได้นะฮะครับ ครับดูข้างหน้าได้ ไม่ว่ามันปกตินะฮะ ของเราส่วนใหญ่ไม่เคยเจอปัญหากล้องเสียนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะดีหมดเนาะ ใส่ไปกล่องก็แพ็คก็จะไม่ค่อยเสียหายนะครับผม โอเคนะครับไอ้ก็ที่เมื่อกี้ก็ประกอบเนาะก็ถอดมาแล้วก็นั่นเราก็เว้นนิดหน่อยฮะก็นี่ฮะใส่เนาะที่ถอดออกมาจากนี้นะฮะ ครับก็จะให้เห็นเลยเนาะว่าครบทุกอย่างฮะอะไร แล้วก็ทำแบบตรงไปตรงมานะ <laughs> แต่แจ้งมาใช้เวลานะครับแต่เราก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นเนาะ ว่าสินค้าได้ตามสเปคคุณภาพนะฮะก็ดีครับสวยงามมากมัน น่าสะสมนะฮะรุ่นนี้เหมือนซีซั่นมาก แต่สินค้ามันมีน้อยไม่ค่อยมี <laughs> ครับผมเล่าว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอเคนะครับ นี่ก็หนึ่งอย่างละ เดี๋ยวผมจะแพ็คใส่เข้าไปข้างในให้ครับ ผมก็เบียดๆหน่อยเนาะ นี่ครับแล้วก็กล้องนี้นะฮะกล้องนี้จะมี นี่นะครับผมตัวกล้อง มีอะไรไหม มีนี่ด้วยกระดาษมีผ้าให้ด้วยนะรุ่นนี้ <laughs> แต่รุ่นบางรุ่นก็ไม่มีรุ่นอื่นนะฮะ เคยขายตอนหลังก็ไม่มีผ้าให้ตอนนี้มีผ้าให้ด้วย ก็ถือว่าสุดยอดครับ กล้องก็ใช้ได้เลยครับผมว่า จะปรับเข้าเท่า เอาไว้ข้างนอกแล้วกัน นี่นะครับ ผ้าด้วยเนาะ ใส่ง่ายๆ ลูกทุ่มแล้วก็ถอดขาซ้ายกันนะฮะ ซ้ายก็หมุนลงมาไม่มีอะไร นะครับ ปึ๊บนี่ผมไม่ได้ล็อกแน่นนะ ครับ ก็ถอดได้ปึ๊บออกมา โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ปึ๊บนี่ ขาซ้ายก็ปึ๊บล็อกไป ใส่ไปพร้อมกัน อันนี้รุ่นนี้มันจะใส่แบบเดี๋ยวไว้ก่อน จะใส่อยู่ข้างในนะฮะ ใส่ข้างในอย่างนี้ จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะฮะ ใส่ข้างในอย่างนี้ ใส่ไปด้วยกัน เป็นคอนเซ็ปต์ของเขาอย่างนี้ นะครับอันนี้ก็ขาทราย ทรายน่าจะเป็นแบบนี้ ใส่ อย่างนี้ก็ได้นะประมาณนี้ ครับ ใส่ไว้ตรงนี้แล้วกัน ชนกันไปไม่เป็น โอ้โห ลูกบี โอเคนะครับประมาณนี้ ได้แล้วฮะไม่ยาก ครับ โอเค ไม่ดู อันนี้เราก็ เข้ามาดูที่ แบบนี้คือเอาไปแล้วเล่นได้เลยนะครับไม่ติดจะไม่ต้องถอดตัวปืน ทำกล้องออกมานะครับถ้าเป็นบางรุ่นก็ถอดออกมาฮะ จะส่งให้ นะครับผม คือแพ็คอีกทีแล้วกันฮะครับสนใจเดี๋ยวใครก็รุ่นไหนก็สั่งซื้อได้นะครับผมก็ ขอบคุณลูกค้ามากครับยังไงก็สนใจด้วยสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ